สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถกระบะสี่ประตู รถครอบครัวน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ สภาพงามๆมือเดียวป้ายแดง คันนี้เกณฑ์หนึ่งในร้อยครับ จัดไปกับ Toyota Vigo นะครับ คันนี้ สามจุดศูนย์ จี ปี สองพันห้า มือเดียวป้ายแดงตัวท็อปสุดครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ สีพิเศษจากโรงงาน รถสภาพสมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย มือเดียวป้ายแดงดูแลดีมากๆนะครับ ใช้งานแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปเช็คชมดูรถที่คลองเจ็ดปทุมธานี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สภาพงามๆหนึ่งในร้อยคัดและเช็คมาอย่างดีครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่ได้ เราช่วยคัดนะครับ มีกระบะหลังมาให้แบบนี้นะครับ หลังคาก็พร้อมมาแล้วนะครับ ใครที่สนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สวยมากครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่ๆครับสำหรับ Toyota Vigo ปี สองพันห้า นะครับ ดูแลดีมากๆนะครับ ขอย้ำว่าดูแลดีสุดๆเลยครับ เจ้าของเดิม คันนี้สวยสมบูรณ์ภายในระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ครับ ตัวนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ เป็นตัวท็อปนะครับ สามจุดศูนย์ จี เครื่องดีเซล คอมมอนเรล นี่เลยครับ ภายในสวยสะอาดมากๆนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังหากระบะชอบสี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย คันนี้เราคัดและเช็คมาเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหารถสวยๆมาฝากสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ และน้องคนนี้ก็คัดรถเก่งเช็ครถสวยส่งต่อรถดีอย่างมีคุณภาพนะครับ ประเด็นคือสวยตั้งแต่ตอนเราไปคัดนะครับ ราคาสูงเราก็ซื้อครับ เพราะว่าเราก็ซื้อสภาพเหมือนกันครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ มาชมมาเช็คดูได้ครับ กับราคาและสภาพบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ Toyota Vigo ใช้ได้ยาวๆ ใช้ทนทานดูแลง่าย อะไหล่หาได้ทั่วไปครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ แบบสี่ประตู หลังคามาพร้อมแบบนี้แล้วครับ บ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทางอยากได้รถใช้งานนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ จองได้ทันทีครับ ถ้าจองแล้วไม่ได้รถนะครับ มาเก็บเงินคืนที่แอดมินผมให้สองเท่าเลยครับเพราะว่าผมต้องคัดและเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ไว้ใจไม่กล้าการันตีแน่นอนนะครับ รถต้องสวยจริงครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราช่วยคัดช่วยเช็คที่เหลือสมาชิกอย่างที่แจ้งนะครับ เตรียมเงินกับงบประมาณชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรสูงสุดนะครับ สมาชิกลองชมดูได้ครับ คันนี้สวยจริงนะครับ ครบเครื่องครับ หลังคาก็ไม่ต้องไปทำแล้วนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยกระบะยังไม่ได้มีกระบะรองเท่านั้นนะครับ ก็แค่ไปหาเติมนะครับ แต่โดยรวมครับ สภาพนี้ก็คุ้มสุดๆแล้วครับ รถเจ้าของดูแลมาดีมากๆเลยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนี่สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับเที่ยวได้ทั่วไทยเลยครับจะเป็นสาขาไหนก็ได้ครับค้าขายท่องเที่ยวเดินทางใกล้ไกลไปได้หมดครับสี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบายใส่ของก็ได้ครับเอาละครับฝากไว้นะครับเป็นแนวสีครอบครัวเป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์ให้ท่านได้อย่างแน่นอนด้วยความทนทานของ Toyota Vigo ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็แจ้งจากช่อง YouTube ไปเลยครับว่ามาจาก A รถมือสองนะครับจะส่งให้ทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนนะครับรับประกันได้รถแน่นอนการันตีการจัดส่งการันตีการโอนการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีไม่แท้ครับรถสวยรถดีรถคัดเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับชมรูปต่อคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด